สำบายดีอยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ย น้องน้ำว่าเห็ดปวกออกว่าซั่น ก็เลยมาเลาะหาเบิ่ง เลาะมาเห็นแต่เห็ดปวกตาบเหี่ยว นี่ เหี่ยวแล้ว ยังออกเสย เห็ดปวกตาบก็ได้แห้งบ่หาแห้ง เหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกหลายมื้อละ เห็ดปวกออกว่าซั่น ไผก็ได้แซวๆ ก็เลยมาเลาะเบิ่ง จักสิหมานหรือบ่ล่ะ เลาะเบิ่งไปนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันได้ก็คือสิดี บ่ได้แล้วก็กลับบ้าน คือแห้งแท้เนาะ คันมันออกก็คือว่าสิออกได้อยู่ดอก เบิ่งเพิ่นขุดขึ้นมาก็คือว่ายังเปียกอยู่ดินก็ได้ แต่ว่าหน้าดินนะคือแห้งแท้ เห็ดอีหยัง เป็นหยุ่มแท้ ช่วงนี้คนขุดจิหล่อหลายพี่น้องเอ้ย หลายโพดหลายโพอีหลีเด้ ก็เลยมาเลาะเบิ่งเถื่อตั้งใส่หลายอยู่ก็เป็นไปได้ <laughs> ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็หน้าลมออกละ พอลมออกแล้ว เฮ็ดบ่ได้ เห็นแต่จิหล่อพี่น้องเอ้ย เห็นแต่จิหล่อนี่ล่ะ ค่ำแล้ว มาจนค่ำแล้ว ไปแล้วเวียกอิหยังกัน จนค่ำแล้ว 4-5 โมงแล้ว จน 5 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว จิหล่อช่วงนี้มันออกหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเดือน 12 แล้ว เริ่มออกฮ้องหาคู่แล้ว มันแฮงแล้วช่วงนี้ เสียจ้อย เสียแล้วพี่น้องเอ้ย มันกันค่อยใหม่ ยามนี้มันมักซ้อนกันได้ทีละ ว่านี่ ไผก็ขึ้นขุดได้หลายได้ยามนี่พี่น้องเอ้ย มันเห็นขุยมันหลายเด้ ลมก็ว่อยๆ มีแต่ฮอยคนขุดพี่น้อง เสียฮูซ้ำพี่น้อง เสียฮู ขุยนี่คือใหญ่ครับ ป๊าด พี่น้อง นี่พี่น้อง บ่ได้กินแต่เหิงละ ขั่วจิหล่อก็ได้ จนลืมคาว บ่ได้เฮ็ดก็ขุดจิหล่อนี่แหละเมือ จากปลายนิ้ว
นี่พี่น้อง จิหล่อบ่าวดาวเพิ่นไปขุดมา นี่ ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าโต
มันบ่มานะ มันบ่สนใจนำเขานะ
โอ้โอ้
มันอิ่มบ่แห้ง
ใส่ถุงขายาวเมือบ่ หมาน้อยก็น้องหลีสิเอาเมืออะไรพี่น้องเอ้ย นี่ สายไหมกับองุ่นน้องเนย ไล่ไก่กำลังไล่จับไก่ อ้าว เข้ารถ เข้ารถ อ้าว พ่อใหญ่เหี่ยว เอาบักชีดาน่ะกลับเข้าปาก เนย เอาคุบ เอาเนย เอาเนย ไปแล้วผู้ไปทาง เออ ดีโด เอา จัดการ ดีโด ดีโด เอา เอา ดีโด ดู ดู เอา ดีโดก็ยามซอยพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย มันออกนอกแล้ว มันสิทันมันติ ไล่จับไก่แม่ใหญ่ ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดกะบ่ได้เห็ด ไปทางบ้านใหม่น่ะออก เฒ่าแม่ส่งฮูปมาให้เบิ่งว่าเห็ดปวกออก ทางนาโมงนี่ยังเนาะ ยังบ่มีไผได้ เอ้า บ่าวดาวเข้าสวนกล้วยแล้วพี่น้อง ไปเอาไก่ เป็ดไก่ก็แซวแซวอยู่ ได้บ่ ได้บ่ เข้ามา ขุด ขุด
ไก่ค่ำบ่เห็นหุ่งไก่แล้ว
ใส่บ่ได้ เออ ระวัง ดีโด อันแม่มันไปไสซะแม่มัน เอามันเมือโลด <laughs> ไป เอามันเมือโลด เออ เดี๋ยวผู้ มาฮอดอันทานละผู้ ไปเอามันมา
แล้ว
บ๊ายบาย เอาเมือแล้ว ป้าลุงเอ้ย หมาน้อย
เด้อ สิมาตรวจเบิ่งคันหมาจ่อยแล้ว โอ้ย
<laughs>
นม
จ้า
กิน ข้าวก็ให้มันอิ่ม
สิมา มันมื้อใดมาอีก วันเสาร์ โดย ไป เอามันเมือ อีปุ๋ยจักมันไปทางใดแล้ว บ่ได้ลาลูกมาซ้ำ เลี้ยงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ขะลำ ก็เลยให้น้องหลีดเอาเมือเลี้ยงสองโต เพิ่นก็อยากได้สายไหมกับองุ่น ย่างออกมาอีกได้ เพิ่นย่างเข้าบ้าน รถนี่ยังบ่ทันได้ซ่อม มาใส่มื้ออื่นสิซ่อม บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ไป ไป เมือเลย เมือเลย
บ๊ายบาย สายไหม
พวกเข็มมันยังแพงอยู่เลยหมา สิเมือป้าแล้วว่าซั่น ดีโดจับไก่ช่อยแม่เฒ่า
โอ้ย บ่หือดีโดเลยเด้อนะ
เนยบ่สู้ดีโดเลย
ไปบ่ได้ ดีโด มานี่ไว้
เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย จับไก่ได้ มึงช่องโตโห มึงดู
อะไรยังกะไหล
พายใหญ่อะไรยังกะไหลคัด ได้ย้อนบักดีโด <laughs> ถ้าบักดีโดบ่ไล่ซอยแล้วบ่ได้ <laughs> ต่อไปไก่สิบ่ได้ยัง แล้วไปก่อนไปถามรถติ
โด นะบ่ได้ไล่ บ่ได้ไล่ยังบ่ต้องไล่มัน เออเอาอีกแล้ว
เฮ้อ บ่ได้ยังไก่นะ มือเซตบาทนี่ ดีเด้อ
ตีนี่ตีมาน่ะ
ตีมันน่ะดีเด้อบ่ได้ไล่
ตีนี่
ตายแล้วไก่
ตีมันตีบางอีโดน่ะยาวสิ
ตีมันตัวมันไล่นะมันอยู่จักดอก
มาพี่มาพี่ บ่ดาวเพิ่นก็มาขุด ใส่เดือน สิไปใส่เบ็ดกบยามแลงว่าซั่น ยามค่ำ
ไปที่ไหนจากหลังมันคำละ
จักสิขุดได้จักลังจะคือบ่เอาหลัวน่ะ
หัวมันขาด มันใหญ่นะ
ห่านไอ้ลือ คือบ่ห่านห่าห้องห่านปูโลดซะ <laughs> เออหยอกน้องเนย อืม
<laughs> นี่เด้อบ่เช้าบ่นี่ว่าพังความ
ให้บ่เออ
เจ็บนะ
ก้นใส่เดือนอุ้ยบักหยายุบพี่น้องปุ๊ เป็นป่า
เงินว่าแต่ฟังความเหรอ เงินเยอะ เจ็บคำบอกฟังความ
ตามสองขางเลยเหรอแต่ขวกมาสองขางเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปถือเองเด้อ จักแหงหรือบ่แหงสักเครื่องเถอะ
โอ้โหง่าย
ผมก็ได้ง่ายเลย
เด้อบ่
เนยสิไปปั้นรถจักรยานไปส่งไม่เถา จะแม่งขยัน นี่คำเลยพี่น้องบ่ได้ลงไปน้ำบ่อดาวเพิ่นลงไปหอดพุ่นแหละ ใส่ เบ็ดกบเดี๋ยวไปหลุ่นตอนกลางคืนน้ำบ่อดาวพุ่นแหละ เพิ่นไปยามเบ็ด ได้หรือบ่ได้กะ ใส่ในน้องหน่อยน้ำพุ่น เพื่อว่าถือ ก็บ่ได้ใส่แต่ดนๆแหละ เบ็ดกบกะถ้าน้ำมันขอนจังใส่เพิ่นว่า ยังมีกุ้งมีปลาอยู่บ่น้อ มีแต่ซิวอันนี้ ไก่สิออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้อง วันที่เท่าไหร่เนาะ เหลืออีก10 กว่ามื้อนี่บ่จักออกพรรษา จะเลาะใส่ท่านน่ะบ่ กูเห็นแต่หัวพี่น้องกู คือสิมานอยู่ดอก เข้าหน้าเที่ยงเฮาพี่น้อง งามงาม เป็นห่วงใหญ่ๆ ไฮ่ตะกร้าได้นี่ ไฮ่ลุ่มนี่กะงาม ทางเบิ่งพายุฝนนี่ละ ฝนมาก็สิได้ดูดน้ำ เจ้าของนี่ละใส่ พอดีขอนเลยบ่ฮะ บ่อนจะใส่นะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงเขาสวมหัวพี่น้องเอ้ย เขาสูง นี่ เพิ่นก็ใส่ในหนองน้อยลังหนึ่ง หากคำบ่ยามไว้กะปู กะปูกวน กะปูหลายอยู่หนองน้อยเฮานี่ น้องเนยก็ปั่นจักรยานไปส่งแม่เฒ่าพู้นแหละ บอกว่าอย่าไป มันเมื่อย มันเมื่อย แฮงก็ไป ไปแม่ดีโด ไปนำพ่อหนา ผู้ ไปใส่เบ็ด พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว ไปใส่ขี้จิหล่อ เตรียมเฮ็ดอาหารแลงบัดนี้ สบายดีเด้อ